ขอเชิญบำเพ็ญกุศลสั่งสมบุญบารมี ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างมณฑปหลวงพ่อยงยุทธธรรมโกสโล บูรพาจารย์วัดเขาไม้แดง ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองชลบุรี ผู้มีเมตตาธรรมสูง มักน้อย ถือสันโดษ มีพลังจิตที่เข้มขลัง อาคมที่แก่กล้า ผู้ถ่ายทอดพุทธาคมสายตรง วิชาเบิกพระแม่ธรณี เจิมโฉนดที่ดิน รับสืบทอดโดยหลวงพ่อสง่าติควิโร เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดง และสืบทอดวิชาเจิมมือ ณพระแม่โพธิ์ศพมีกินไม่รู้สิ้น สืบทอดพุทธาคม วิชาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าชนะมาร ซึ่งหลวงพ่อยงยุทธธรรมโกสโลดำริให้สร้างรูปหล่อทองเหลืองเดินธุดงค์แล้วบรรจุสังขารของท่านไว้ภายใน เพื่อให้ศิษยานุศิษย์และผู้ศรัทธาได้สักการะบูชา จึงขอบอกบุญมายังศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างมณฑปเพื่อเป็นสถานที่สักการะบูชา รูปหล่อบรรจุสังขารหลวงพ่อยงยุทธธรรมโกสโล และเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวสืบไป สามารถน้อมถวายปัจจัยร่วมเป็นเจ้าภาพผ่านบัญชีธนาคาร หรือที่วัดเขาไม้แดงโดยตรง เฟซบุ๊กชมรมศิษย์วัดเขาไม้แดง ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โทร ศูนย์ แปด สอง สาม หก หนึ่ง หก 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 ขอน้อมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านในโอกาสนี้ด้วยเทอญ